มาแล้วครับตู้ อีแวป สำหรับปลูกต้นไม้ครับ อันนี้เป็นห้อง อีแวป พัดลมไอเย็นที่อยู่ในตู้อะคริลิกใสสวยนะครับ เราติดพัดลมด้านหนึ่งเพื่อดูดไอเย็นจากแผง cooling plate ที่อยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้เราสำหรับใส่ต้นไม้ครับ ใส่ต้นไม้สวยๆ ใส่ไฟให้มันเกิดความสวยงามเอาไว้ตั้งดูเล่นในบ้านเพื่อความสบายอกสบายใจนะครับ มีคนทักแล้วถามมาเป็นจำนวนมากเลยครับ ว่าอยากจะให้ผลิตห้อง อีแวป ลักษณะแบบนี้เป็นอะคริลิกนะฮะเดิมทีเนี่ยนะครับ เราผลิตได้เป็นแบบตู้กระจกครับ ราคามันจะสูงคือเป็นอลูมิเนียมแล้วก็กระจกนะครับ แต่ว่ามีหลายท่านนะครับ อยู่คอนโดหรือเอ่ออยู่บ้านขนาดเล็กลงมาหน่อยเนี่ย อยากมีพื้นที่เล็กอยากจะได้เป็นแบบอะคริลิกแบบนี้ครับ ซึ่งอะคริลิกเนี่ยทำยากมากนะครับ เวลาทำก็ใช้ระยะเวลานานแล้วราคาก็ค่อนข้างก็จะสูงด้วยนะครับทำก็ เร่งไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มามาถึงแล้วท่านใดที่อยากจะ ทราบราคาหรือต้องการแบบขนาดเนี่ยก็ติดต่อสอบถามสั่งกันเข้ามาได้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าอย่าเพิ่งสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่ามันผลิตค่อนข้างช้านะครับ มันต้องอาศัยความปราณีตแล้วก็รายละเอียดมันเยอะท่าทีเดียวนะครับทำได้หลายขนาดนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ อันนี้ที่เอามาให้นี่ก็ใหญ่สุดเท่าที่มีคนสั่งแล้วนะครับ อันนี้ท่านใดสนใจสอบถามมันเข้ามาได้ครับ จะได้ส่งรายละเอียดให้ อยากจะทราบราคาหรืออะไร หรือไปที่หน้าโปรไฟล์โทรสอบถามก็ได้ครับ อันนี้เอาไปติดตั้งในบ้าน บริเวณห้องรับแขกอะไรบรรยากาศในบ้านจะดูดีมากเลยนะครับ แล้วมันก็ใสมันสวยมันเข้ากับ บ้านของเราของผมทำเนี่ยบางทีเราเป็นระบบใหญ่เกินไปทำข้างบ้านทำมันจะมันต้องออกไปสัมผัสหรือมันเป็นทึบ มันก็จะอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันเนี้ยสำหรับปลูกต้นไม้เล็กๆใส่ไฟสวยงามครับ โอ้เข้ามาบ้านแล้วก็เห็นต้นไม้พวกนี้ก็มีความสุข ท่านไหนสนใจก็เชิญครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ โชคดีมีเงินใช้ ผมเอกไอน้ำ